มา คอกวัวแตกหักฟาร์มโควิน กับ Killer The Rich สายการบิน ต่ำสายการบิน The Rich Airline เครื่องสายตายทั้งลำ เดี๋ยวเจอกันบ้านเล็กแน่นอนเจอแล้วครับผม เราไม่บินนะผมเอานี่เลยหัวกะโหลกมาเดี๋ยวเจอผมบินต่ำ เดี๋ยวเจอผมบินต่ำไหนวะเจอแล้วครับผม ตัวตึงเลยมาถึงอะ มาถึงผมเจอตัวตึงเลย ได้หนึ่งทีก่อนเลย นี่แน่ ปาดไป โอเคหลอกไฟตีไปตึงๆอุ้มมาครับผม มีคนเอาไฟฉายมาไหมเนี่ย เสาขาว เสาขาวก่อน แถวนี้เสาขาวเพียบเลย แขวนครับผม สายการบิน The Rich Airline มา ผมบินมา แล้วจ้า เรียบร้อย เสื้อ ทีเดียวนอน ทางเครื่องไปครับ สายการบิน The Rich Airline บินมาตีเลย แขวนเสานี้แล้วกันเฮ้ยเขาช่วยกันไหมเนี่ย ฮัลโหลช่วยเพื่อนหน่อยเร็วแขวนครับผม อ้าวสตีฟ อยู่ไหน สายการบิน The Rich Airline มาครับ บินมาอย่างนี้ เทเวอร์เบลมอน ตีทีเดียวนอนนะเทเวอร์เขาติดโนวันอยู่ พังไม้ไปครับผม เฮ้ยเขาวิ่งเลยเหรอ เขาไม่อยู่ดูหน่อยเหรอ ตีทีเดียวนอน อุ้ยไม่โดนโอ้โหผมตีอะไรเมื่อกี้ผมตีอะไรโอ้โหโทเทมไฟระเบิดไปแล้วครับ ไม่เป็นไร ตีทีเดียวนอนอยู่ดี โทเทมไฟระเบิดอย่างไว เป็นธรรมดาแล้วกันเนาะ เจอแล้วครับสตีฟ อยู่ให้เพื่อนเพลิน ทีเดียวนอนนะสตีฟ ตียัดไม้ไปโอเคครับผม ทีเดียวนอนแบบตึงๆ เออาตีทีเดียวนอนก่อน แต่ได้คนรัวนะเราอะ แขวนครับ เฮ้ยเจอ น้องเนียดิ ผมไม่ต้องการน้องเนียไหม เครื่องเสร็จไปอีกหนึ่ง เครื่องรู้เสร็จเลย น้องเนียติดตาช่างอยู่ไหม น้องเนียคาสัน ตีไปก่อน โอเคครับผมทีเดียวนอน แบบตรึงๆ ตึงทุกคน เสาขาวได้ปะ เสาขาวได้ปะ แขวนครับผม เฮ้ยคอเด็ดเขาเดินผ่านเราดิ เทรเวอร์เบรลมอน พับไม้ไปเลยแล้วกัน คนนี้น่าจะมีตายยากไหม ตายยาก ไม่กดหรือว่าไม่มี ไม่กดหรือเธอไม่มีก่อน แขวนครับผม เฮ้ยสตีฟได้สตีฟได้ สตีฟสตีฟสตีฟ ทีเดียวนอนสตีฟ อันแน่ หลอกอะไรกันวะเนี่ย หลอกกันอย่างมั่วเลย โอ้โหหลอกกันอย่างมั่วซั่ว ตีทีเดียวนอนทุกคนน่ะโกงเกิน แขวนครับผม ต้องบอกว่าไม่ต้องฮิวกันละ พอเด็ดก็ทีเดียวนอนนะ พอเด็ดนี่น่าจะเป็นแบบบาดเจ็บแล้วก็ปั่นเร็วด้วย สายการบินนะ โดนครับผมล่วงสายการบินต่ำพอเด็ด บอกเลยว่าหมอบก็ไม่รอด สายการบิน The Rich Airline รู้จักเปล่า เฮ้ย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  มาทำอะไรแถวเนี้ยระเบิดบึ้มบั้มอ่ะ แขวนครับผม มาทำระเบิดแถวนี้ สายการบิน The Rich Airline ข้ามหน้าต่างมา ข้ามหน้าต่างมาตึงๆ ไปเลย แล้วกัน ก็อาจจะแทงหลังก็ได้นะคนเนี้ยเขาเลยเรียกเราอะโชะไม่มีว่ะ นึกว่าแทงหลัง แขวนครับผม เฮ้ยสตีฟน้องเนีย โอเคอยู่นี่ด้วยกันหมดเลย พุ่มมาครับ ไม่ทำไมเล่นง่ายจังเลยสายเนี้ยดูดิไปแล้วหนึ่งคน แล้วแขวนอีกหนึ่งคน เฮ้ยเขามอบแล้วอ่ะ เขาบอกว่าไม่ไหวกับเซตเนี้ยสายการบินเราอ่ะ สายการบินเราตึงอ่ะ เอาไงปล่อยไหมผมไม่ปล่อยหรอกโดเนทมาให้ผมเล่นขนาดนี้แล้วผมก็ต้องเต็มที่ แล้วผมให้คอเด็ดเขาลุ้นท่อไปแล้วกันเนาะ เฮ้ยเขาไม่ได้มอบเขาอยากแทงหลัง อยากให้คอเด็ดลุ้นท่อซะหน่อยนะ จริง สายการบินต่ำได้ปะ สายการบินต่ำโอ้โหเฉียว เฉียวเฉียวเลยอะเฉียวเฉียวเลยอะ จริง ตายยากแบบหน้าไถพื้นครับผม สเต็ปหน้าไถพื้น คอเด็ดคอเด็ด คอเด็ดอยู่เนี่ย ท่อเกิดเอ้ยท่อเกิดที่นู่นนี่หว่าผมไล่คอเด็ดก่อนดีกว่า ลืมไปว่าท่อเกิดบ้านเล็ก เขาวิ่งมาบ้านเล็กแล้ว เอาไม่ต้องชี้ไม่ต้องชี้โบชีเบเขาโดเนทให้ผมเล่นไม่ต้องชี้โบชีเบเลย สตีฟเขาแทงหลังเรา แบบตรึง แบบตรึงเลย ชีโบชีเบ โอเคครับผม คนสุดท้ายผมโมลีแล้วกัน โมลีสตีฟอุ้ย ทำไมผมเม้มขนาดนี้ วันนี้เป็นวันของผมหรือเปล่าเนี่ยแต่ละเกมนี่คือแบบ เกือบตึง เกือบตึง เรื่องราวของเจ้าจบลงที่นี่แล้ว เรียกโครงกระดูกมาล้อมเลย รวมพลังกันก่อนรวมพลังผมไม่ได้ลุมนะผมรวมพลังกัน โอ้โห โอ้โหอย่างน่ากลัว โมลี่อย่างน่ากลัวเลย โดนโยนความผิดอีกแล้ว GGWP เซตนี้โกงมาก เซตตีทีเดียวนอน GGWP อ้าวผมก็ GG ตามเขา แล้ว WP มาก็ WP กลับ นี่ไงเฟืองแดงมาไงหนึ่งอัน ว่าแล้วปั่นไว โอ้โห เซตนี้เลยทุกคน ใครอยากลองไปใช้นะครับผมตีทีเดียวนอนขนาดโทเทมไฟเราระเบิดนะก็ยังได้เล่นอยู่เนี่ย3 perk เนี่ยมันเล่นได้อยู่ แต่ถ้าเกิดโทเทมไฟไม่ระเบิดตีใครก็ทีเดียวนอนหมด ยังโกงเลย
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย